นี่ให้พี่จอมชี้นะครับว่าตรงไหนที่ มันจะผ่านตรงหนึ่งที่เห็นคนเดินผ่านเนี่ย วันนี้ไม่รู้เขาจะมาเดินอีกหรือเปล่านะ
นะดูทางนะครับที่เราบอกว่า มันเปลี่ยวนะฮะคือเปลี่ยวจริงๆนะครับ
ตอนนี้เรา เรากำลังเดินทางตอนนี้จากป่าช้าไปสุสาน
โอ้โหเต็มมือกูเลยสุสาน
อุ้ยนั่นแหละ ผมบอกกลัวเขาไม่เชื่อกลัวไม่
ต้องเอาเสื้อมาเช็ดหน่อยดิ
กลัวเขาไม่เชื่อไง
กูเขาไม่เสื้อ
มาแล้วมาแล้วมากันแล้วนะมาแล้วพวกเราก็กำลังมากันแล้วนะฮะ
ขอไปฉายนึงไง
ตอนนี้ก็ขอไปฉายอันนึงก่อนนะครับ นะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปนะครับต่อกันไปเลยยาวๆคืนนี้เวลาดีด้วยเที่ยงคืนอยู่ที่สุสาน นะครับ
คนตาย
โอ้ยนั่นภูเขาด้วยว่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ใจกลางสุสานนะฮะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปนะ
ไฟไม่ช่วยอะไรเลย
เออ
มืดมากใหญ่อุ้ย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 
ไฟรถสว่างกว่าเยอะเลยว่ะ
ไม่ต้อง
กดไม่ได้กดไม่โดน
แบบนี้เอาไปแล้วแบบนี้ ชนดิ
โอ้ยืนอยู่เอาเหอะ
นะครับดูนะทางเข้าของพวกเราในวันนี้นะ
ตอนนี้เรา
ดูเดือดมาก
ทางซ้ายของเรานี่เป็นภูเขาแล้วนะ
ใช่
เฮ้ยเฮียมาได้ปะ
อุ้ย
ทางขวานี่นะครับ
ทางขวาคือทางลงเขา
สุสานนะเป็นทางลงเขา มีที่ฝังศพเยอะมากนะไม่ต่ำกว่าหนึ่งพัน
มีซ้ายกับขวา
เห็นวิวข้างล่างเลยอะ
แน่ๆ
อืมอย่าเขาเคาะ
โอ้สารนี่ก็ชอบทำ
เช็คสัญญาณหน่อยนะทุกคนสัญญาณชัดเจนหรือเปล่าครับเพราะเราอยู่บนเขานะฮะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ไปนะครับ ดูทางด้วยทุกคน อย่างเปลี่ยว
อ่ะเข้ามาแล้วนะครับกดแชร์ไป นะครับ เดี๋ยวเอ่อจะทิ้งตัวเองนะครับ <laughs> ไว้กลางสุสาน นะฮะเดี๋ยวให้ทีมงานขับรถออกไป
ทิ้ง
นะ วันนี้ภารกิจนะครับเฮ้ยตรงไหนถึงยังที่ว่าเห็นคนอ่ะ
นะครับใครที่ดูคลิป
ยัง
ที่พี่ตอมถือกล้อง ในวันนั้นนะฮะมีเงา ดำ เดินผ่านหน้ากล้องไกลๆเหมือนเดินอยู่บนหลุมศพ
เจอแยกยัง เนี่ยแยกนี้ปะ ไม่ใช่ดิ
นี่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 
แยกนี้ก็เข้า
นี่นะครับหลุมหลุม
เข้าหลุมกันเลยนะ
หลุมหลุมนี่คือหลุมศพทั้งหมดเลยนะฮะ นี่ใครเห็นบ้าง
ยิ่งสูงยิ่งแพง
นี่นะครับทั้งหมดเลยนะครับ
ตรงนี้ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ข้างหน้าครับ
นะครับ สองพัน ท่านแล้วแชร์ไปนะเดี๋ยวเรา จะทิ้ง เจ๊แทนไว้เดินคนเดียวนะครับ
ครับปริศนานะครับก็ตรงบริเวณ นี้ครับจอด
นี่เหรอ
ทางน่ากลัวมากใช่นี่ตอนนี้เป็นทางสามแพร่งนะฮะ
ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่เลยละ
นี่เราต้องเลี้ยวลงนี้เหรอ
เดี๋ยวลงแต่ที่เจอเงาก็คือตรงนี้เลยครับ
เฮ้ยมีแสงไฟอ่ะตรงนั้นอ่ะ
ซ้ายมือปะ
แสงไฟไหน
ใช่ปะ
แสงไฟอ่ะ
ตรงไหนวะ
เออกูเห็นเมื่อกี้นะกูไม่ไม่ได้พูด
เห็นแสงไฟอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ตรงซ้ายมือตรงตรงทางไปนู้นอ่ะทางน้ำส้มอ่ะ
แต่นั้นจะอยู่ไกลๆอ่ะเห็นอยู่อ่ะเหมือนเหมือนเหมือนไฟฉายหรือเทียนหรืออะไรสักอย่าง นะอันนั้นไม่ใช่ประเด็นของเรานะครับ
ไอ้เหี้ยตกใจว่าคน
เราจะมาเดินกันแถวๆนี้ นะ
นี่เดินกี่กิโลเนี่ยตรงเนี้ย
เป็นกิโลสองสามกิโลได้ใช่เฮ้ย นี่นะทั้งสองฝั่งนะฮะทุกคนนี่ เป็นที่ฝังศพทั้งหมดนะครับ เราอาจจะท้าทายไม่ได้มากนะนั้นสถานที่แห่งนี้ นะครับแต่เราก็จะมาเดินสำรวจเฮ้ยอะไรฮะ
หน่อยช้าๆหน่อยครับ
อะไรนะ
ช้าๆหน่อย
นี่นะครับทุกคน
นั่งลงตั้งแต่เนี้ยไป
นี่
แล้วแล้วจอดตรงไหน
ลงนี้เลยเหรอ เอาตรงนี้เลยเหรอ
เนี่ยทุกคนดูเป็นหลุมศพทั้งหมดเลยนะ
ต้องเราจะลงนี้เลยเหรอ
เออแล้วแต่หัวหน้าโก้อะหัวหน้าโก้เลยแล้วแต่น้ำใจพี่โก้เขาค่ะครับ
ตรงนี้แหละใกล้
โอ้ยไกลมากมั้งน่ะ
ไปพลขับ
นะเรามาถึงจุดปล่อยตัวแล้วนะฮะห้าสี่สามสองหนึ่งไปกันครับทุกคน เรามาถึงจุดปล่อยตัวแล้วนะครับ วันนี้เราจะพบอะไรณสถานที่แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็รอไฟฉาย ตรงนี้เลยเฮีย
ก็ให้ทิ้งตรงนี้เลย
ไอ้โก้ให้ทิ้งตรงนี้ เอาแล้วเอาแล้ว
อันไหนอ่ะ
นี่นี่อยู่นี่ อุ้ย
เอานี้ดิเอานี้สองอันเนี่ยมึงอ่ะ วันนี้
โอเค กราบสวัสดีทุกท่านนะเราตอนนี้บอยังไม่ได้มา
วอ วอ วอ
นะครับ เรามาถึงจุดปล่อยตัวแล้วนะฮะ
โอ้ยเหี้ยโคตรไกลเลย
ประมาณสามโลได้อ่ะสามโลกว่า
ไกลชิบหายเลย
สามโลกว่า
กราบสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
เอาไป โอ้โหอยู่แค่นี้ยังเช็ครอย นะ
โอเค
กราบสวัสดีนะครับตอนนี้นะฮะทิ้งไปแล้วไปแล้ว นี่เดี๋ยวให้ทีมงานไปไกลก่อน
ไป <laughs> ยัง
โอ้แม่งบอกให้ให้แบบนี่แม่งก็โอ้โห
<laughs> แล้ว
โอ้โหดูไฟดูไฟดิ
โอ้โห เฮ้ย นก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 โอ้โห
ไอ้ต้อง
เฮ้ยไอ้เจ๊กไปเลย
ดูดิโคตรไกลอ่ะ
ว้ คือคือมาที่เนี่ยอ้วไม่ค่อยโอเคแล้ว
ดูดิ ดูตูดไฟดิ
เกือบจะสุดกล้องแล้วนะ รอด้วย เอากูไปด้วยโก้
ปักสปอนเซอร์
เอาเดินฝั่งนี้กัน
อ่ะ นะครับ นู่นนะครับ
อุ้ย อุ้ย
อะไร
ใครยืนน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหวอแย่มาก
โอ้โหวอ ที่สัญญาณวอแย่มากเลยอ่ะ
ชิบหายแล้ว เดี๋ยว ขออนุญาตนะ
เฮ้ยทุกคน ทุกคน เอาแล้ว นี่มีแต่ฮวงซุยทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้จะขอไม่ท้านะเพราะว่า วันนี้เข้าสถานที่ที่แบบ โอ้ยนู่นน่ะดูไฟดิ นี่โลนึงแล้วเนี่ยต้อง
เกิน อ่ะ โอเคเปิดรายการก่อนก็ได้นะ เป็นการเปิดรายการที่สยองขวัญอีกแล้ว แต่ที่นี่ดีนะครับที่นี่ เป็นสุสานที่ดูแลความสะอาดดีนะครับไม่มีกลิ่น เดินสบายใจได้
อันนั้นอันนั้นเป็นไอ้นี่เป็นแท่นเป็นแท่นไอ้นี่ศพไอ้นี่เลย
อันนั้น
โหยดูไฟดิ
เกินไป
เฮ้ยมันไปไกลไกลเกินนั่นน่ะ
เกินไปว่ะ มันเกินไปว่ะ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมัดรวมนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ไปนะครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะฮะวิบวับแปดแปดนะครับเว็บดีฝ่ายถอนไวจ่ายจริงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะมีครบจบที่เดียวนะครับสล็อต กีฬาคาสิโนมีไลฟ์สดบาคาร่านะครับที่ลิงก์ปักหมุดนะครับ หรือว่ากดลิงก์ไม่ได้ก็ add ไลน์ไปนะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู วี พี แปดแปด มีแอดนำหน้าด้วยนะครับแล้วก็ มีแอดมินคอยให้คำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ อาจจะเสียงเบาหน่อยนะเพราะกลัวรบกวนคนอื่นเขา
โหยนู่นน่ะหายไปแล้ว
แล้วเรามายืนกันทำอะไร
มาส มาสลับกัน สลับกันถือ
แกฉายเดียวไปเลย
ฮะ เอาดิมึงก็ต้องเดินไปอยู่ดีอ่ะ เอาปะล่ะ
เออไม่เอา
กูฉายก็ได้ อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
นั่นอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ แล้วสามพันสามร้อยท่านแล้วแชร์ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเลือกดีกว่าอ่ะพี่แทน กดหนึ่งมาซ้ายกดสองคือขวา
เฮ้ยเดินเดินลงไปก็ไอ้นี่แล้วเดินลงไปก็หมดเวลาแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่พี่แทนได้แวะเข้าไปหน่อยนึงมันไม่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 ลึกมาก นะครับใครอยากให้พวกเราไปทางไหนนะฮะกดหนึ่ง ขวาพี่แทนกดสองซ้ายพี่แทนเลือกเลยทุกคนนะมีเวลาไม่มากนะรีบพิมพ์มานะหนึ่งกับสองให้เราไปด้านไหน แต่ดูแล้วไม่น่าแตกต่างกดศูนย์กลับบ้านกดศูนย์เลยยกเลิกกลับบ้านครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ครั้งแรกในชีวิต ที่มาเดินสุสานตรงตีนเขา แม่งอย่างมืดอย่างเงียบ ตอนนี้นะพิมพ์มาแล้วนะ เขาบอกว่าสอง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 เขาเห็นอะไรกันหรือเปล่าวะ ขวา สองสองสองส่วนใหญ่จะเป็นสองนะ
นี่
สองฝั่งนี้นะ
เฮ้ยเขาเห็นอะไรกันวะ
โอ้โหสัญญาณวอแย่มาก
โอ้ พี่ทำไมสัญญาณวอลมันแค่แค่งั้นน่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นสอง อ๋ออาจจะเป็นขวาร้ายซ้ายดีเขาก็เป็นกำลังใจให้พวกเราก็ขอบคุณมากแต่ไม่รู้ว่าจะจะดีจริงหรือเปล่านะ
มามามา
นะสองสองสองเราไปสองแล้วโอเคนะทุกคน นะฝากด้วยที่ลิงก์ปักหมุดนะวิบวับแปดแปดนะครับ มีครบจบที่เดียว ศูนย์ศูนย์นี่คือยกเลิกกลับบ้านนะ
ใครพูดอะไรวะ ใครพูดอะไรวะ
ได้ยินแล้ว ไม่มั่นใจว่า พูดมาจากตรงไหนอะดังมาก
สวัสดีครับ
พี่แทนอะไรบนเขา พี่แทน
ไม่ใช่
นู่นนู่นนู่นจุดไฟบนเขาอะ พี่แทนนู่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 น อะไรอะ รอบที่แล้วมาก็เห็น
อะไรวะ
ทำไมอะ ไม่รู้ ทุกคนตรงนั้นคือยอดเขานะ มีไฟอะไรไม่รู้ มีคนอยู่เหรอไม่น่าใช่
ไม่รู้
น่าจะเดินลำบาก
เฮ้ย อะไรอ่ะ ดำๆอ่ะ
ใครอะหมาเหรอ ใครเห็นบ้างพี่ทำพี่แทนส่องไฟไปหน่อย ตรงนั้นน่ะข้างหน้ามีอะไรดำๆอยู่ขดๆอยู่ผมก็ไม่กล้าเดินเข้าไปไกลอยู่นะไกลอยู่
เดี๋ยวเขาดูป่ะ
ไม่เอา
ฮะ
จะดีเหรอ นะสามพันหกร้อยท่านนะแชร์ไปนะครับ เราต่อเนื่องกันตอนนี้เวลานะ เวลาอยู่ที่ห้าห้าทุ่มกว่าแล้ว ได้บรรยากาศมาก
เข้าไปดูนิดนึงได้ป่ะ
เอาเร็วเร็วเร็วเลย เฮ้ย
อะไร อะไร อะไร
ขี้ดินกระเด็นใส่ขา ไอ้ก้อนเนี้ยมันหล่นใส่ขาเราอะ
ไหวไหมเนี่ย มึงไหวไหมเนี่ย
ห้าสิบห้าสิบ
กูไม่ไหว
ห้าสิบห้าสิบนี่คือกลับหมดเลยไง ไม่เหลือไว้เลยไง ทำไอ้ที่แสงไฟคือวิวตีนเขาด้านนอกนะครับ ที่เป็นไฟจุดๆๆคือไฟทาง หัวแกเหม่งดีชิบหายเลยว่ะ อะไรอะ โดนยิงโดนยิงไอ้เหี้ยพี่พี่พี่โดนยิงโดนยิงไอ้เหี้ยสามนัดสี่นัดไป แทนโดนยิงไอ้เหี้ยไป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 
เฮ้ยพี่พี่พี่มันยิงปืนเหรอพี่
พี่แทนมารับกูหน่อยไอ้กอไอ้เหี้ย ระวังล้ม โดนยิงไอ้เหี้ย ไปด่วนเลยด่วนเลย เดี๋ยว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  ยิงมาจากทางนู้นน่ะ มาจากแสงไฟตรงนู้นน่ะเฮ้ยมีไฟเต็มเลยพี่แทน ไฟเต็มเลย
เอาหัวพี่
นั่นน่ะแสงไฟ แสงไฟแสงไฟ
เฮ้ยได้ยินไหมแก
มันโดนยิงโดนยิง นั่นไงแสงไฟแทนไปปิดไฟก่อน แป๊บนึงครับทุกคน ผมไม่รู้ว่ายิงมาจากทางไหนแต่มาจากทางนู้นที่มีไฟอ่ะ โอ้ตีนแตกเลย ต้องออกอ่ะ แทน
ถึงแล้วถึงแล้ว
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
เฮ้ยทุกคนได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
เฮ้ยปังปังปังเลยไม่ใช่
สามสี่นัดอ่ะ
ของว่ามาด้วย ฮะ เฮ้ยกลับรถกลับรถ
ไม่รู้ไม่รู้มาจากข้างนอก
กลับรถกลับรถ
ไอ้สัตว์เหี้ยไอ้เหี้ยตูดมาเลย เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยกลับรถก่อน
ไม่รู้ไม่รู้มาจากข้างนอก
กูนึกว่ามึงไปเตะอะไรหรือเปล่าเสียงมันปั้งเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
<coughs> มันเตะอะไรรัวขนาดนั้นน่ะ
มึงก็โดนไปโดนกระทงกระถางทูบอะไรเขาเปล่า
ออกแล้ว
เฮ้ยดังปังปังปังเลย
ราศีพันหนึ่ง
เมื่อกี้ได้ยินป่ะ
ใครได้ยิน
ได้ยิน
นึกว่าเขานึกว่าเขา
เน เนนเกือบหัวกระบาลแล้ว
นึกว่าเขาจุดนึกว่าเขาจุด
นึกว่า กูนึกว่าผม
เออ
ประทัด
ลั่นนั่นน่ะ
ประทัดเหี้ยอะไรล่ะ
นึกว่า นึกว่าเขาจุดประทัดไหว้พันบรรพบุรุษ
ไม่ตอนแรกกูนึกว่าเสียงรถมอเตอร์ไซค์มันแบบพวกเด็กแว้นอะไรชอบทำท่อยิงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ใช่อ่ะ
แล้วแล้วแล้วมีไฟด้วยเหรอ
มีไฟส่องเข้ามาเลย ไฟส่องเข้ามาแล้วก็เข้ามา
โอ้ยเหี้ยโคตรเหนื่อยเลยวิ่งตีนแตกเลย
ไปปั๊มก่อนนะ
เออ
แล้วแม่งมืดมากอะมองไม่เห็นน่ะ
ออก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 
กำลังจะเดินเข้าไปดูตรงถุงดำๆอะไรไม่รู้ ปัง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 
ก็กลัวว่าเรามาเป็นขโมยวะ
อาจจะมองมาจากอาจจะใช่เพราะเรามันสว่างมากไง อุ้ย ทุกคนแป๊บนึง ขอ
เฮ้ยออกก่อน
ตกใจมาก ดูได้เนี่ยเหวอเลยเหวอแดกเลย
หัวดิมึงหวนมาด้วย
เออ เล่นหลวงเจ๊กูซะแล้ว
โอเคครับโอเคครับ ไล่ตามแสงไฟ เฮ้ยมันออกตรงนี้เหรอวะ เมื่อกี้มาตรงนี้เหรอ
ไม่รู้ว่าตอนที่ไป
ไม่ปิดครับยังไม่ปิดครับเดี๋ยวเราไปคุยกันที่ปั๊ม
ใช่ป่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตไปปั๊มขอพักเหนื่อยก่อน
เฮ้ย มันต้องออกมาเจอถนนใหญ่ไหมเหรอ ฮะ
ต้องเปลี่ยนเสื้อทำไมอ่ะ เปลี่ยนเสื้อทำไม
มันสะท้อนหน่อยเฮียล้างไม่ดีไงไม่น่าเปลี่ยนเลยสัตว์
อ๋อ กูงงเปลี่ยนเสื้อกับไอ้ทำไม
ได้ยิงกันเต็มเลย
ฮะ
ได้ยิงกันเต็มเลย
ก็บอกแล้วเสียงเสียงยิงปั้งปั้งปั้งอย่างนี้เลย
นะแป๊บนึงทุกคน เสียงปืนใครได้ยินบ้างเต็มเลย
สามนัด
สามสี่นัดอะมันสะท้อนอะ
เออ
ซ้ายไอ้
มาจากหัวหัวเขาเลยอ่ะ มึงว่าจุดประทัดเชียงเม้งเหรอ
ว่างั้นแหละ
เออนึกว่าจุดประทัดไว้บรรพบุรุษ
จุดที่อะไรอ่ะ
ก็อยู่ในรถไงมันไม่ได้ดังมากอะมันก็ปึ้งปึ้งปึ้ง
อืมข้างนอกสนั่นเฮีย
ก็แบบว่า
สาม
โอ้
ทั้ง
สี่นัดเลยเหรอวะ
โหตรงนั้นเออ
สนั่นเลย
อยู่ในรถไปกระจกไม่ได้ยิน
แล้วก็แล้วก็สักพักหนึ่งสักพักหนึ่งไอ้นี่เลย
แสงไฟขยับเข้ามาเลย
เออแสงไฟ
ตอนที่เห็นแสงไฟตอนแรกปะ
ปึ๊บ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่เรายังไม่ลงรถอะ
ไม่ใช่
คนละทางกัน
เฮ้ยเอออันนั้นปะวะ
ตรงสามแยกอะ
อ๋อไอ้ตรงสีส้มไงพี่เถิง
เออเออเออที่เราเห็นที่เห็นน่ะ
น่าจะใช่ว่ะ
ได้ตัวอะไรมาวะ
เออ
อะไรอะไรพี่อะไรพี่
เกิดอะไรขึ้นครับใครวะ
วอ
มีวอแซงใครวะ
แล้วใครวอลแล้วก็มาเกิดอะไรขึ้นครับ
เนี่ยใครยิงปืนใส่เอ้ยแสดงว่า
ฮะ
เขาบอกใครยิงปืนใส่
เฮ้ย
อ๋อแสดงวอไปวอมันทับ
เขารู้หรือเปล่าไม่ได้พูดวอไปเลยไม่ใช่เหรอ
แล้วไหนซ้ายขวา ไม่ใช่วอไป
เลี้ยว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 ขวาขวาขวา
วอ วอไปว่าว่าว่าโดนยิง
วอด้วยเหรอไม่ได้วอไม่ใช่เหรอ
วอดิเขาต้องวอบอกตะโออยู่แล้ว
เขาวอของเขาเองหรือเปล่า ใช่เขาเขาไอ้นี่หรือเปล่าพวกนี้หรือเปล่า
ไม่รู้ว่ะโอ้แต่ดังมากดังจริง เฮียตก
ดังเลยแหละ
ตกใจแล้วยืนอยู่สองคนด้วย
เฮ้ยเขาวอมาเรื่อยๆเลยว่ะ
เออ ใช่พวกนี้เปล่าที่พวกนี้หรือเปล่า
เปลี่ยนช่องดิ
พิมพ์ไปบอกตะโอเลยช่องอะไร วอลแบบนี้เขาได้ยิน
ช่องซิก
บอกตะโอช่องสิบ
โอ้เราดูดูไลฟ์อยู่ช่องหกนะ
เจ็ดเจ็ด หก
เออโอ้ไอ้เหี้ยไปหมดแล้ว
เพจวอร์มช่องหกวอแทรกครับ
คือคืออย่างนี้ทุกคน ตอนที่จะเดินเข้าไปดูตรงไอ้เนี่ยสีดำๆใช่ป่ะ เราเดินเข้าไปอ่ะพอดูแล้วมันจะเป็นถุงอ่ะ สักพักนึงปังปังปัง ออกเลย เสียงปืนแน่นอนแล้วพอหันไปตรงเขาอ่ะ
ดีเขาเขาน่าจะยิงขู่ปะวะ
ตรงหัวเขาอ่ะมึงเห็นตรงหัวเขาอ่ะ
น่าจะใช่อาจจะใช่ไม่รู้ตกใจวิ่งออกมาก่อนเห็นแล้ว
ตรงตรงตรงหัวเขาอ่ะ ไฟแม่งพึบขึ้นมาสามสี่ดวงอ่ะแล้วแม่งก็ปรี่เข้ามาเว้ย
ยิงขู่อ่ะ
ไม่รู้กูไม่รู้เหมือนกัน
ไม่น่าไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ประทัดแน่นอนมันเบิ้ลเกิน เบิ้ลเกินประทัดอ่ะ
ถ้าประทัดอ่ะถ้าประทัดแดงอ่ะมันต้องปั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 ง
มันจะมีจังหวะมันใช่
ใช่ป่ะนี่ปัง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 
อันนี้มันเบิ้ลปังปังปัง
เหมือนมันต้องรอแบบรอรอไอ การทำงานของปืนอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยโหน่าตบอ่ะ
โอ้ยขออภัยทุกคนหูเพิ่งเปิดไลฟ์เมื่อกี้ไม่ถึง
ทีแรกกูคิดว่าหัวมึงลั่นเนี่ยต้องตบ
<laughs>
เออ อะไร ดีแล้วออกมาก่อน
ไลฟ์ไม่ถึงสิบนาทีเลยโอ้โห
ดีแล้ว
fail เลยแล้วสปอนเซอร์ว่าไงเนี่ยพี่เจน
นั่นเลยดิ
ชิบหายแล้ว ขออภัยทุกคนนะเออเกิดเหตุอุบัติเหตุจริงๆนะต้องขออนุญาตออกก่อนนะ
นะครับก็ขอโทษสปอนเซอร์ด้วยนะครับ เอ่อวีบแปดแปดนะครับ ก็ยังไงแล้วนะครับก็ ช่วยแล้วกันนะครับเข้าไปนะฮะสมัครนะครับก็บอกมาจากเพจมัดรวมแล้วกัน นะครับอันนี้ขอโทษสปอนเซอร์ผ่านไลฟ์เลยแล้วกันนะครับเพราะว่า มันไอ้นี่จริง
เกิดเหตุอุบัติเหตุ
ก็เทจริง ถามดิได้ยินมาในในในเนี่ยได้ยินแน่นอน
โหได้ยินกันเยอะ
ได้ยินคอมเมนต์
ได้ยิน
คอมเมนต์ทั้งแทบทั้งหมดอะ
ตลอดเลยไม่ออกกันหมดเลยเนี่ย
ดังมากมันดังมาก
พอพี่บอกว่าเป็นเสียงปืนพวกผมรีบกลับรถเลยอ่ะ
กลับไม่ทันกูวิ่งมาถึงรถแล้วไวปะล่ะ
อุ้ยสับลงเขาด้วย
<laughs> โอ้โหพี่แทนล้อฟรีหน้าเหินจะล้มอะ
ดีไม่น่า
<laughs> เหินเลยอะ
โหกูเพิ่งบวชมาด้วย
เออไปบวชมาเขาวิชาดีแล้วจะการลงขาดีใช่ไหมเลยวิ่งไว
เห็นเห็นเด็กในรถอีก
เด็กอะไรอ่ะ
เสื้อเสื้อ
ฮะ
เสื้อ
เสื้อเสื้อนี่ไง
เสื้อนี่เสื้อเด็ก
อ๋อ
วอวออาจจะเป็นวอแทรกครับวอแทรกมานะเพราะสัญญาณ
เออเต็มเลยไหว
ฮะ
มีเด็ก
มีดีนะ
มีเสียงผู้ชายคุยกันก่อนเสียงปืนลูกเพจได้ยินกันเยอะเลย
เฮ้ยไอ้นี่ไงที่กูบอกว่าได้ยินเสียงคนคุยอ่ะ
เฮ้ยผมอยู่กันสองคนนะ ใช่ได้ยินอยู่
แต่ก่อนเลี้ยวเห็นเห็นดวงไฟอยู่ไม่รู้
ที่เราบอกว่าไม่มั่นใจมาจากด้านในหรือเปล่าใช่ป่ะ เพราะเรามองไม่เห็นครับมันไกลมากเพราะว่ามันก็มืดด้วย นะ
รู้ว่า
ขอขอขอโทษทุกคนจริงๆนะครับขอโทษสปอนเซอร์ด้วยนะครับมันเกิดเหตุสุดวิสัยมาก
เฮ้ยคนคนบอกได้ยินชัดเลยนะ
นะทุกคน
เราเราเปิดไฟด้วยอ่ะ
ได้ยินได้ยินเลย เออก็กูบอกให้ปิดไฟไอ้ไอ้ต้องก็ถือไฟอยู่นั่นน่ะ
เขาได้ยิงถูกไง
อืม
เออกูบอกให้ปิดไฟ
เรา เราล่อไง
รอส่องไฟประมาณเนี้ย
รอ
ล่อหาอะไรเขาก็ต้องยิงกูบอกให้นะเว้ยการยิงปืนอ่ะสมมติวิ่งอยู่ใช่ป่ะมันต้องเผื่อระยะยิงเข้าใจป่ะ
รอสุดปืน
เวลาวิ่งไปเนี่ยลมเอยอะไรเอย
แกไม่เคยดูที่เขาทิ้งระเบิดเหรอเขาต้องมีระเบิดล่อเห็นไหมเอาไฟเอาไฟล่อปุ๊บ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 
มึงจะไปล่อเขาทำไมอ่ะ
อ๋อมันก็เป็นเลเซอร์ชี้เป้า
เออ
อ๋อเป็นเลเซอร์ชี้เป้าไอ้เหี้ยล่อ
รอให้เขายิงมึงนี่นะ
ไม่ถ้าถ้า
เจ้าหัวเม่งเลย
ถ้ายิงมืดเอ้ยถ้ายิงมาถ้าถ้าอยู่มืดๆเขาจะสาดมายิงมั่วถ้าเขาเห็นไฟเขาจะยิงไปที่ไฟเข้าใจป่ะ
แล้วแล้วกูตัวใหญ่ด้วย
ถ้าอยู่มืดๆเขายิงทุกจุดไง ถ้าเขาเห็นไฟเขาจะยิงที่ไฟ
โอ้ยระยะอย่างนี้นะถ้าแม่นปืนนะโอ้โห
ไม่โดนหรอกโหโคตรมืดเลย
ไม่ได้มีผมเลยเข้าง่ายด้วย
หู headshot เลยอะ
โอ้โหมีผมเข้าไม่เข้าไง
<laughs>
เหี้ยบูลลี่หวยแทงกันจังวะ
ใช่ครับผมขออภัยด้วยนะทุกคนโอ้โหสุดยอดมาก ไม่คิดเลยว่าจะเปิดไลฟ์ได้จบไวขนาดนี้น่าจะเป็นประวัติศาสตร์นะครับจบไวเอ้ยจบจบไลฟ์ไวมาก
จบไว้ เป็นไรเอาความปลอดภัยไว้ก่อนทีหลังก็อย่าเปิดไฟล่อไอ้เหี้ยเปิดทำไมดวงเดียว
ไม่ใช่ ไอ้ตรงเนี้ยเราอ่ะขอแล้วเข้าใจป่ะ
ใช่แต่ด้านนอกไม่รู้ไง
สถานที่ตรงเนี้ยเราขอแล้วว่าข้างนอกตรงนั้นอ่ะเขาไม่น่าจะรู้
บ้านหลังเขานั่นหรือเปล่า
ใช่
เออ
อาจจะ
เออมีบ้านอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่
เขาก็อยู่ไงเขาก็ระแวงไงนะใคร
ไม่รู้ว่าเป็นบ้านหรือเปล่าแต่มีแสงไฟ
ใครขโมยขโมยอะไรหรือเปล่าเขาก็กลัวแหละ
ปั๊มนี้เจอผีด้วย
อ่ะแล้วตอนนี้ถึงปั๊มแล้ว
โอเคครับตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
นะครับเขาไม่น่าตามมาถึงปั๊มแล้วมั้ง
ไม่แน่
ฮะ
ปั๊มปั๊มนี้มีปั๊มเดียวนะแถวเนี้ย
ปั๊มปั๊มนี้ปั๊มเดียวเขารู้อยู่แล้วเราไปพัก ปั๊มนี้
เขารู้ด้วยเหรอพักปั๊ม
โอ้โหรู้อยู่แล้ว
รู้ได้ไงวะ
กูถูกผมไม่โจรมาก่อน
เงียบ
บอกแล้วลูกปืนทำอะไร หลวงเจ๊ไม่ได้หรอกหลวงเจ๊วิ่งไวกว่าลูกปืน
นี่เลยอ่ะ
มันยืนแค่ครึ่งชั่วโมงเลยเขาทำได้ครับ
กูบอกได้ยินเสียงปืนได้ยินเสียง
อุดอุดทางอัตโทนโมพุทธายะ
เมื่อกี้มันมีมีวอกลับมาด้วยนะแทน
ใช่ได้ยินป่ะ บอกใครได้ยินใครยิน
ของเอกอ่ะของในไลฟ์อ่ะของได้ภาพแบบ
นะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงปั๊มแล้วล่ะ นะ
แต่ว่าถามว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วบอกใครยิงใครยิง
ปลอดภัยแล้วทุกคน
ที่วอกลับมา
เออ
ก็คือเสาเรายาวเรารับชัดไง แล้วเหมือนแบบว่าใครยิงใครยิงอย่างเงี้ย เกิดอะไรขึ้น
เออ เนี่ย กูเกือบมามามาฝังที่มึงไปแล้ว
ได้ได้เลือกเกือบได้เลือกทำเลใหม่
เออ พวกเยอะไม่เหงา
ฮะ
ไม่เหงา
ลั่นเลย ลั่นดิ อ่ะเนี่ยถามในในเนี่ยหนึ่งพันคนได้ยินป่ะได้ยินเสียงปืนป่ะ
เออได้ยินไหม
ได้ยิน เดี๋ยวไปย้อนดู
แต่ตอนวิ่งอะน่าจะไม่รู้เรื่องอะ <laughs> วิ่งสะบัดกล้องกระจุยกระจาย
รู้รีบรีบเลี้ยวกลับก็มีเสียงเสียงแบบเสียงคุยกันด้วยก่อนก่อนที่จะมีเสียงเปิด
กลับเลย
ไม่พวกกูได้ยินเสียง
ได้ยินแล้ว
แล้วก็บอกเฮ้ยต้องได้ยินเสียง
คิดว่าเขาอยู่ไกลๆมากๆไง
ว่ะ เออได้ยินเสียงคุยกันว่ะ
มันแว่วๆมันไม่ชัดมาก
แล้วพอเดินเข้าไปอ่ะจะไปดูถุงว่าถุงดำอ่ะเดินเข้าไปถึงแล้ว ปังปัง ปังสองปังแรกหันมามองแล้ว พอสองปังแล้วแหละ
ไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
ไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
นี่ถ้าใส่จีวรอยู่ก็ถลกอ่ะ ถลกจีวรวิ่งอ่ะ
โอ้ยกูถอดหมดเลยแหละ
<laughs>
ไว้ว่าโล่งด้วย
ก็ดูอยู่ดีๆแรกไอ้ต้องบอกหัวหน้าตบกูคิดว่าเล่นแล้ว
นะฮะก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณสปอนเซอร์นะครับวิบวับแปดแปดนะฮะลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะฮะหรือ add ไลน์ไปที่ ดับเบิลยู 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 นะครับก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะสำหรับหลายๆคนนะครับใครก็เอ่อ ช่วยไป สนับสนุนสปอนเซอร์แล้วกันนะครับช่วยกันหน่อยนะครับวันนี้อาจจะแบบจบ ไม่น่ารักอ่ะนะฮะก็ยังไงก็ความปลอดภัยนะ
ไม่น่ารักไม่น่ารอด
เออ
มือไม่น่ารอด
เออ
ถ้าเขาดีไม่รู้ยิงมาจากตรงไหนด้วย
เดี๋ยวเราพักนะฮะซื้อน้ำซื้ออะไรแล้วเดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะฮะ
ใช่ เราเดินทางไกลมาก
ใช่นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะวันนี้ขอขอแล้วกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกัน
ฝากด้วยทุกคนฝากสปอนเซอร์ที่ลิงก์ปักหมุดของพวกเราด้วยนะบอกเขาด้วยนะว่ามันเกิดเหตุอุบัติเหตุจริงๆโอ้โหไม่ไม่ผมไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้หรอกกำลังมีความสุขเลย
มาถ่ายโทษ
โอ้กำลังกันแบบว่าปล่อยแบบอยู่กลางดาวอังคารอย่างเงี้ย
โอ้โหกำลัง ใช่
อุ้ยวิ่งมาวิ่งไม่คิดชีวิตเลยแล้วเมื่อกี้
มันต้อง โอ้โหไม่คิดเลย
พอจะมาถึงรถอ่ะไอเนี่ยบอกว่าพี่แทนพักก่อนพออยู่เท่านั้นแหละไอ้ที่หายใจไม่ทัน ไอ้ที่วิ่งลืมหายใจเลยพี่เลย
กลัวเขาล้มเขาเหินแล้วอ่ะหน้าลอยแล้วจะจะ
เออ แล้วแล้วมันมันมันทาง
ขาจะปัดแล้วอ่ะ
มันทางลงเขาด้วยนะ
เออทางลงเขา
เออ
เราก็วิ่งประคองความเร็วอยู่
ทีแรกอยู่ตั้งไกลนะหันมาแป๊บเดียวไอ้เหี้ยจะถึงรถอยู่แล้ว
<laughs> โอ้ยไวจริงโอ้ย
ขับรถขึ้นไปรับไม่ทันอ่ะ
อุ้ยขับนี่ถ้าอ่ายูเซียนโบลอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าแข่งกับกูเมื่อกี้แพ้กู เพราะว่า ไปแล้วแพ้
เดี๋ยวมาย้อนดูเลยอ้วนผิวอ่ะแบบตับกันแบบ
นะฮะก็ขอบคุณนะครับเฮ้ยอย่าบูลลี่วะ
เออ
อะไรอ่ะ
ตัวผอมมากเลยเด็ก ตัวผอมมากเลยเด็ก
มึงไปดูเลยสองคนอ่ะแบบแล้วตัวเท่ากันอ่ะแบบตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
นี่ ดึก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 ด้วย
เออ บูลลี่บูลลี่
เออมันเป็นคนอย่างเงี้ย
เฮ้ยเขาบอกเขาบอกว่ากูผอมลง
เออ
ไลฟ์บอกกูผอมลงแต่พวกมึงอ้วนขึ้น
มึงลงไปกี่โลเมื่อกี้นะที่ไปชั่ง
ฮะ สองโล
อดข้าวไปเป็นสิบวัน
นะครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณทุกท่านแล้วกันนะสำหรับนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับไม่มีเพจไหนต่อแล้วนะครับก็ เจอกันพรุ่งนี้นะครับสามทุ่มครึ่งนะฮะ ก็ ฝากด้วยกันนะครับกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับฝากเรื่องสปอนเซอร์ด้วยแล้วกันนะฮะก็
วางมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
แป๊บนึงแป๊บนึง
เออ
แป๊บนึงแป๊บนึง
นะก็ อะไรแล้วนะครับ ก็ เอ่อวันนี้นะฮะไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าหลอนมากเลยคือแบบ หวาดเสียวมากเลย
<laughs>
นะฮะใช้คำว่า
ตื่นตื่นเต้น
ได้
หวิดตายมากเลย
ตายอ่ะ
นะครับ
เกือบเกือบเกือบฝังหลุมเขาแล้ว
ฮะ
เกือบอยู่ฝั่งฝังหลุมใกล้ๆเขาอ่ะ
โอ้ยเกือบนอนข้างหลุมนั้นเลย
<laughs>
โอ้โหโคตรเจ็บเลยนะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เออ
นะก็ขอบคุณทุกท่านแล้วกันนะครับ ก็เอ่อ ฝันดีนะครับ ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ถือว่าเป็น เหตุการณ์ที่ ระทึกทึกมากนะครับก็
โอ้โหไม่ไม่ไม่หัวใจแทบวาย
ใช่นะก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่าน สวัสดีครับ